คุณไม่ต้องการ meal plan เพื่อลดหน้าท้องของคุณ หรือว่า สิบ กิโลที่คุณเพิ่มขึ้นมา เพราะทุกครั้งที่คุณทำ meal plan ทุกครั้งที่คุณออกไปทานข้าวข้างนอก ไปเที่ยวหรือว่าไป date night กับแฟนของคุณ คุณก็ไม่สามารถทำตามมันได้ มันไม่ work สำหรับฉา มันไม่ work สำหรับลูก train ของเรา เพราะทุกคนก็อยากมีชีวิตใช่ไหมคะ และปัญหาจริงคือไม่ใช่ว่า meal plan มันไม่ได้ผล และคุณไม่ใช่คนล้มเหลวหรือว่าไม่มีวินัย แต่จริง ๆ แล้วคุณยังไม่เรียนรู้วิธีการทานอาหารที่คุณชอบ และลดน้ำหนักไปพร้อม ๆ กัน เพราะเมื่อคุณจำกัดตัวเอง คุณก็จะคิดถึงแต่วันหยุดหน้าหรือว่า cheat day หน้า และเมื่อถึงวันนั้นคุณก็จะกินตับบะแตกอยู่ดี ใช่ คุณยังสามารถซื้อ meal plan จากอินฟลูเอนเซอร์โปรดของคุณได้ที่ดู lean และโทน แต่ให้รู้ไว้ว่าจริง ๆ แล้วเขาก็ไม่ได้ทานตามนั้นจริง ๆ ใช่ คุณสามารถลองโปรแกรมถูกๆ หรือว่าฟรีได้ แต่ว่าปัญหาจริง ๆ คือความสัมพันธ์ของคุณกับอาหารจะต้องเปลี่ยนแปลงก่อน และสิ่งนี้เกิดจากการเรียนรู้ และมันคือสิ่งที่เราสอนลูก train ของเรา ว่าจะต้องทานยังไงเวลาไปทานข้าวข้าง